สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดูปัญหาของเครื่องอีกแล้วนะครับ เครื่องตัดหญ้า สองจังหวะนะครับ ก็ เวลาเราสตาร์ทเครื่องนะครับเวลาเราสตาร์ทเครื่อง มันจะเร่งนะครับ เร่งสูงขึ้นเลยนะครับพี่น้องเบาไม่ได้ นะครับ ที่แรกก็คิดว่าเกี่ยวน้ำมันคิดว่าน้ำมันขึ้น ผิวบางไป ปรับก็ไม่ได้นะครับเอามาล้าง นะครับถ้า ปั้มก็ดีนะครับ เป่าน้ำมันแล้วก็ทางเดินน้ำมันก็ดีอยู่ เร่งก็ขึ้น แต่ว่า speed แรงมากครับ ปรับเบาไม่ได้นะครับอันนี้ปรับเบาสุดแล้วครับปรับเบาสุดแล้ว ก็ยังไม่ สามารถจะเบาได้นะครับ แล้วจะพาพี่น้องมาดู นะครับมาหาทางแก้ไข จากส่วนไหน นะครับตอนนี้ดูส่วนคาบูแล้วแล้วผมจะมาดูส่วนเกี่ยวข้องกับทาง เสื้อสูบ หรือว่าปะเก็น แต่ว่าสันนิษฐานถ้าซีลข้อเหวี่ยง นะครับตายนะครับสึก มันก็จะ เร่งไม่ขึ้นนะครับ ก็จะสตาร์ทก็จะวูบไป แต่ตอนนี้มันจะเร่งแรงนะครับ คิดว่า ซีลข้อเหวี่ยงไม่เกี่ยวนะครับ แล้วจะมาสตาร์ทให้ดูนะครับพี่น้องมาฟังเสียงดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง อาการนี้นะครับเอาไปมาสังเกตดูครับเรามาเรามาหาอาการ หัวเทียนไม่ลง เบาสุดแล้วครับ เบาสุดแล้วไม่ได้เลย จะเป็นอย่างนี้ครับ มันเบาไม่ได้ครับเบาไม่ได้ เดี๋ยวมาต้องแก้ไขมาพี่น้อง มันร้อนครับมันร้อน ท่อไอเสีย ท่อไอเสียตัวนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะร้อนมาก มันก็ถอดไม่ยากนะครับ ถอด เสื้อสูบนะครับ เสื้อสูบมัน ต้องเอาท่อไอเสียออก แล้วก็เอา คาบูนะครับออกมาแล้วก็ถอดได้นะครับ ทุกเครื่องครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ มิตซูตัวนี้ เครื่องของเจแปน นะครับ แรงมากครับ มันร้อนครับมันร้อน ครับต้องถอดออกมาดูก่อนนะครับ นะครับเห็นไหมครับ ปะเก็นมันขาดนะครับ นี่ครับปะเก็นขาดนะครับ ตัวนี้ขาดแหว่งออกไปครับนี่ตัวนี้ นี่ขาดไปหมดเลยครับ อันนี้เป็นรอยกาวนะครับรอยกาวทากาว นี่ก็ ลมออกได้ครับตัวนี้ก็ลมออกได้มีรอยเป่านะครับรอยสปีดของลมออกมา นี่ครับ ถ้าปะเก็นขาดนะครับพี่น้อง ต้องสังเกตดูนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะมาตัดปะเก็นใส่นะครับครับต้องตัดใส่ตัวนี้ตัดใส่ เอากระดาษปฏิทินกระดาษปะเก็นเรา ของปะเก็นอะไรก็ได้นะครับกระดาษปะเก็น ตัดใส่นะครับ เดี๋ยวมาตัดปะเก็นกันครับ ตัดปะเก็นนะครับไม่ยากครับ เอากระดาษอย่างนี้นะครับมา อย่างนี้ใส่ปากตัวนี้ นะครับ ใส่กับปากตัว ตัวนี้แล้วก็วางอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ อย่างนี้นะครับ เอาค้อนทุบเบาๆครับทุบเบาๆนะครับ ครับ จะเห็นปากอย่างนี้แล้วก็ ปาดตามแนวนะครับ นี่ครับ เป็นรูโบอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอามาลงดูอีกทีนะครับอย่างนี้นะครับ เอาด้านขาวๆลงไปมันจะ มองเห็นชัดกว่านะครับ เบาๆนะครับเบาๆ แล้วก็ถอดขึ้นมาดูเลยครับ อย่างนี้ครับ จะเห็นรอยแล้วก็ปาดตามรอยนะครับ ปาดจะมีรูรูน็อตนะครับรูน็อต นะครับ เจาะรูต้องกระแทกแรงๆครับ เพราะว่าจะทำให้กระดาษเขาขาดเข้าไปเลย ครับให้กระดาษทะลุไป นี่ครับ อย่างนี้ครับ พอทะลุนะครับแล้วก็เอามาลงใส่เหมือนเดิมนะครับ ว่ารูเขาอยู่ตรงไหนตำแหน่งไหนนะครับ นี่ครับตำแหน่งรูนะครับ รูอยู่ตรงนี้นะครับรูอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเราก็มา มามากรีดที่ตรง ที่ช่องอากาศช่องนี้นะครับ นี่ครับ อย่าลืมเจาะเจาะให้มีรูอากาศเหมือนกันนะครับตัวนี้ เจาะปะเก็นด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ รูอากาศอยู่ตรงนี้ ก่อนเราจะประกอบ เสือสูบใหม่ลงไปนะครับใส่ปะเก็นใหม่เราต้อง ทำความสะอาด นะครับ ตัวปะเก็นตัวนี้ก่อนนะครับ ต้องเอาปะเก็นตัวเก่าออกก่อนนะครับ เราจะใช้อะไรก็ได้ครับใบเลื่อยหรืออะไรก็ได้ครับแชะออกนะครับ หัวลูกสูบนะครับก็เหมือนกันนะครับ ให้เรา ขัดออกนะครับ ครับก็ให้ขัดออกอย่างนี้นะครับ ล็อกของลูกสูบนะครับก็จะมี ล็อกแหวนให้อยู่นะครับ หมุนน็อตเสือสูบ อย่าหมุนตึงตอน แรกๆอย่าอย่าหมุนตึงนะครับให้พอดีพอดี ให้น็อตลงพร้อมกันนะครับ ถ้าไม่งั้น ตีนเสือสูบเราจะแตกนะครับตัวนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วครับ ก็มาสตาร์ทเลยนะครับ สตาร์ทดู ต้องโชกก่อนครับ เมื่อกี้เราปรับน้ำมัน ยังไม่ได้ปรับคืนครับ เดี๋ยวต้องเอาคืนก่อน มันตัวนี้ก็เอาเข้าไปก่อนนะครับ นี่ เอาเข้าไปเต็มแล้วครับ แล้วจะคลายคืนนะครับ นี่เป็นครึ่งรอบ เป็นหนึ่งรอบนะครับ เอามารอบกว่าๆนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ปรับเบา เบาสุดแล้ว หมุนเร่งไปนิดหน่อยครับ เพราะว่าตอนนั้นเราเบาสุดแล้ว จะปรับปรับเร่งเยอะครับ ต้องคลายก่อน โอเคครับ โอเคได้แล้วครับ สาเหตุเกิดจาก ปะเก็นครับ ปะเก็นเสื้อสูบนะครับ ที่เขาสปีดแรงๆนะครับ เพราะว่า อากาศนะครับออกเข้าได้ ช่องที่ปะเก็นขาดนะครับ ก็เลยทำให้เครื่องสปีดเร็ว โดยปรับน้ำมัน ก็ไม่ได้ ปรับเบาเข็มเบาก็ไม่ได้นะครับ สาเหตุเป็นอย่างนี้นะครับ พี่น้องให้สังเกตอย่างนี้ ถ้าสปีดแรงๆนะครับ สปีดแรงๆ นะครับ หรือว่าบางที สาเหตุมันหลายอย่างครับ บางที น็อตนะครับน็อตเสื้อสูบเรา นะครับ บางตัวมันมันแน่นไหมนะครับ บางทีมันคลายตัวนะครับ เสื้อ จับไม่แน่นก็อากาศออกได้มันหลวม อันนี้ก็เป็นนะครับมีส่วนนะครับ แต่ว่าส่วนของทางซินซินข้อเวียง ถ้า เกี่ยวซินมันจะวูบนะครับ วูบ เวลาเร่งจะวูบวูบวูบนะครับ เร่งไม่ขึ้น ถ้าล้างคาบูแล้วก็ยังเป็นน้ำมันเดินดีพอดี ไฟก็มีพอดี แต่ก็ยังวูบ ก็สังเกตซินข้อเหวี่ยงอย่างเดียวนะครับ พี่น้องครับ สำหรับเครื่องตัดหญ้าสองจังหวะเรา นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ ติดตามชมกันนะครับ ถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ คงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ